ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเมืองตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ดหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหกล่างสามหนึ่ง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่ทันได้โชคหมานครับหรือว่ากำลังเข้ามามองหาตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แอดตั้มครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับผมที่เป็นแฟนครับ แฟนช่องของบ่าวแหลมก็จะรู้ดีเนาะครับเนาะว่าตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แอดตั้มก็เป็นสำนัก อีกสำนักหนึ่งที่บ่ธรรมดาครับผม ครับสำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์ในงวดที่ผ่านมา เด่นห้ารองเก้าครับผมก็หลุดไปนะครับเนาะสำหรับครับเลขจับคู่กะ สุยนะพี่น้องครับห้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับเนาะครับก็ถือว่า บ่เป็นหยังครับผมครับตัวเลขมีเขามีหลุดได้ครับงวดนี้กับบ่แน่ครับผมตัวเลขของอาจารย์ก็เคยเข้าบนล่างกันเลยพี่น้องครับในงวดที่ถัดๆมานะครับเนาะถือว่า บ่ธรรมดาครับพี่น้องการที่จับบนล่างได้นี่ถือว่า เลขน้อยหางขนาดนี้เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับงวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่พร้อมกันแล้วครับก็เข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาครับผมไปน้ำกันครับผมกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวย ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่จะถึง วันศุกร์ ที่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ลาว พัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์ แอตตัม ครับฝากเอาไว้นะครับเนาะอีกหนึ่งสำนักครับผม ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่งบนล่าง วิ่งรูด ครับท่านอาจารย์ก็วิ่งมาที่ศูนย์ กับสี่ ครับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้อง ท่านอาจารย์ก็เด่นสี่รองศูนย์นาะครับเนาะ ครับในส่วนของตัวเลขจับคู่ มาเบิ่งกันครับพี่น้อง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ครับสำหรับตัวเลขสามตัว เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด แปด เจ็ด หก ครับฝากเอาไว้กับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แอตตัม ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นกันครับพี่น้อง ครับสำหรับตัวเด่นๆสุดๆเลยก็จะมี สี่แปด ครับผม สี่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะครับอย่าลืมครับผมครับสำหรับตัวเด่นนะครับเนาะท่านอาจารย์ เด่นสี่ครับผมรองศูนย์ดังนั้น ตัวเลขที่เด่น อยู่ในนี้จะมี สี่เก้า สี่ศูนย์นำเด้อพี่น้องครับที่อาจารย์เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะครับเนาะครับพี่น้องก็บ่ควรพลาดเวลาเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ครับสำหรับตัวรองก็จะมีศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับผม ครับสำหรับเลขสามตัว เจ็ด สี่ หนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวเด่น สุดๆครับผมครับสำหรับตัวรองลงมาเลขสามตัวก็จะมีศูนย์ สี่ แปด แปด เจ็ด หก ครับฝากเอาไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับ เบิ่งกันชัดๆนะพี่น้องเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการแคปหน้าจอก็อย่าลืมครับผมครับสามารถที่จะแคปหน้าจอกันเอาไว้ได้เด้อครับผมครับตอนนี้เลยเพราะว่าจะได้มองเห็นวันที่ครับผมพยายามตั้งมุมกล้องให้มันสูงครับสิ่งใดที่พี่น้องคอมเมนต์มาครับ จะพยายามพัฒนาปรับปรุง ให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะว่า พี่น้องอย่าลืมว่า ถ้ามื้อนี้พี่น้องบ่คอมเมนต์มาบอก บ่าวแหลมจะบ่รู้จุดบกพร่องครับผมเพราะว่าบ่าวแหลมเป็นคนเว้ากับเปรียบเสมือนดังผู้เล่นฟุตบอลเนาะพี่น้องครับอยู่ในสนามบอลบ่รู้ดอกพี่น้องว่าในขณะที่วุ่นวายอยู่นั้นในสนามฟุตบอลนะช่องว่างมีหม้องใดแน่ครับควรส่งให้ไผเนาะพี่น้องคนที่เก่งที่สุดก็คือท่านผู้ชมครับผมหรือพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับเพราะว่าพี่น้องอยู่ข้างนอก บ่ได้เข้าไปอยู่ในสนามนำพี่น้องมองลงไปจะเห็นเลยทันทีว่า ช่องว่างอยู่จุดใดครับผมผู้เล่นท่านใดครับด้อย ครับผมพี่น้องจะชัดเจนมากกว่าครับนักฟุตบอลเนาะครับเนาะเหมือนกันพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องครับฮักกันต้องบอกกันเด้อพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาครับติเตือนแนะนำได้ขอขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับจังเสียงเบาจังซี่ก็พยายามปรับปรุงให้พี่น้องเพราะว่าบ่าวแหลมเป็นคนโทนเสียงทึมครับมันมันเป็นโทนเสียงต่ำนะพี่น้องครับ บ่รู้โทรศัพท์มันก็บ่มักมันก็เสียงบ่ค่อยเข้าโทรศัพท์ <laughs> ครับก็ต้องขอกราบประทานเอาไว้พยายามจะเอาปากไว้ใกล้ๆกับไมค์ของโทรศัพท์นะครับเนาะพี่น้องจะได้ยินชัดเจน ครับฝากเอาไว้กับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์แอดตั้มขออนุญาตทวนอีกรอบเฉพาะตัวเด่นๆครับพี่น้องครับผมครับ เด่นสี่รองศูนย์ครับผมเด่นๆเลยคือสี่ แปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งครับผมเลขสามตัวก็จะมีเจ็ด สี่ หนึ่งครับอย่าลืมติดสี่เอาไปหมดเด้อพี่น้องสี่ เก้า สี่ ศูนย์ครับผมครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกคู่ทุกคนในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์แอดตั้มครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม